สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าก็จะมาคุยถึงเรื่องของดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งดาวพุธนั้นจะย้ายอยู่ในราศีสิงห์เป็นเวลายาวนานนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธนั้น จะมีการเดินวิปริตอยู่ในราศีสิงห์ มีการเดินมนเดินพักนะคะ แล้วก็เดินเสริฐด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยู่เป็นเวลายาวนานในราศีสิงห์จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพุธเป็นดาวที่ไม่แน่นอนนะคะ เป็นดาวโลเล เป็นดาวที่มีความวิปริตมากกว่าดาวอื่นๆในทั้งหมด สิบ ดวงด้วยกัน ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เวลา ศูนย์ศูนย์จุดสามเอ็ด นาฬิกา ดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งเราจะมาคุยถึงลัคนาต่อไปนี้นะคะ ว่าจะส่งผลอย่างไรบ้าง เราจะเริ่มกันที่ลัคนาราศีเมษนะคะ ซึ่งลัคนาราศีเมษนั้น ดาวพระพุธเป็นภพสัจชะ และก็เป็นภพอริ อริคือปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของหนี้สิน สัจชะหมายถึงการติดต่อสื่อสาร การพูดจาเจรจาการพูดคุย การติดต่อพบปะกับสังคม การ การติดต่อสื่อสารในโลกโซเชียล การพบปะกับพี่น้องเพื่อนฝูง การเดินทางระยะไกลนะคะ เข้าสู่ราศีสิงห์ในภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงบุตรหลานบริวาร คนที่มีอายุน้อยกว่า การริเริ่มอะไรใหม่ๆ การพบรักใหม่ การลงทุนใหม่ การ ทำอะไรใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเวลายาวนานถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนั้นนะคะ ในราศีสิงห์ตอนนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น มีดาวพระอังคารและก็ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งดาวอังคารกับดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวคู่มิตร และก็ดาวอังคารของชาวลัคนาราศีเมษก็เป็นตัวตนตนุรักษ์แล้วก็เป็นมรณะ ส่วนดาวพระศุกร์เป็นภพกระดุมพระการเงินรายได้ และก็เป็นปัตตนิคู่ครองคนรัก เมื่อดาวพระพุธเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์นะคะ ก็จะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ การได้เริ่มอะไรใหม่ๆ หรือเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้าง อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน การติดต่อสื่อสาร หรืออาจจะมีเรื่องของการที่อาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกับพี่น้องเพื่อนฝูงขัดใจกัน หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ มีเรื่องไม่เข้าใจกันกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้าง เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวสามซึ่งเป็นดาวอังคารและก็ดาวพระเสาร์นั้นเป็นคู่ศัตรูเล็งกันอยู่นะคะ ในราศีสิงห์กับราศีกุม ดาวพระเสาร์เป็นการงานนะคะ อยู่ในราศีกุมไปตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สอง ปีครึ่ง แล้วก็เล็งอยู่กับราศีสิงห์ในช่วงจังหวะนี้ ก็เป็นคู่ศัตรูกัน เพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการขัดแย้งกับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือกับ กับคนรักใหม่ๆที่เพิ่งเจอเจอในช่วงจังหวะนี้นะคะเพราะว่ามีดาวพระศุกร์นั้นอยู่ร่วมด้วยดาวพระศุกร์เล็งอยู่กับดาวพระเสาร์ด้วยแล้วดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ก็เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันความรักก็อาจจะไม่ค่อยลงตัวในช่วงจังหวะนี้รักอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันและก็มีความขัดใจกันบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างรักอาจจะ ไม่สดชื่นสดใสเท่าที่ควรนะคะในช่วงจังหวะที่ ดาวพระพุธมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารแล้วก็ดาวพระศุกร์แล้วก็เล็งอยู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นเป็นการงานของชาวลัคนาราศีเมษซึ่งในช่วงจังหวะนี้ก็ได้เดินพักถอยหลังอยู่นะคะจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้การงานของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะนี้ก็ไม่ก้าวหน้า มีความติดขัดในเรื่องของการงานหรือการงานนั้นอาจจะต้องไปรีโนเวทหรือไปปรับปรุงงานระบบเก่าๆหรือฟื้นงานเก่าๆมาทำใหม่หรืออาจจะไปเจอเจอกับคนรักเก่าๆก็เป็นไปได้ด้วยในช่วงจังหวะนี้ก็ได้นะคะสำหรับคน ที่มีความรักความหลังกับคนรักเก่าๆนะคะ แล้วก็ในช่วงจังหวะนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการที่อาจจะมีปัญหากับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างอาจจะสร้างปัญหาให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้นะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้ดาวพระพุธก็ยังคงเดินวิปริตอยู่นะคะเดินมนเริ่มเดินมนตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมถึงวันที่สิบสิงหาคมนะคะเป็นเวลาหกวันด้วยกันมนหมายความว่าหยุดนิ่งอยู่ที่เคลื่อนที่แบบช้าๆไม่ค่อยเดินหน้าทำให้ในเรื่องการติดต่อสื่อสารการพูดจาเจรจาการเดินทางระยะใกล้ก็อาจจะทรงๆหรือไม่ไปไหนหรือหยุดนิ่งย่ำอยู่กับที่แล้วหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมถึงสามสิบสิงหาคมนั้นก็จะพักพักก็ถอยหลังก็ทำให้การติดต่อสื่อสารการพบปะกับพี่น้องเพื่อนฝูงหรือการเข้าสังคมก็อาจจะไม่ค่อยมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือเรื่องของการที่อาจจะมีการขัดแย้งกับ พี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนที่เป็นบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ การงานก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ดาวพระเสาร์ซึ่งถอยหลังด้วยก็ รัดกุมในเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นก็มาอยู่ในราศีสิงห์ ก็เล็งอยู่กับภพของการงานกัมมะเมื่อการงานไม่เดินหน้าการเงินก็มักจะตึงตัวนะคะไม่ค่อยมีงานไม่ค่อยมีเงินทำให้เรื่องของการงานการเงินแล้วก็เรื่องของการติดต่อสื่อสารการทำธุรกิจเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างก็อาจจะมีปัญหาบ้างในช่วงจังหวะนี้ก็ให้ระมัดระวังไปสักนิดหนึ่งนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะโชคลาภดาวราหูนั้นก็ยังคงอยู่ในตัวตนทับตัวทับตนอาจจะมีเรื่องของทางรายได้ทางอื่นหรือมีลาภผลมาจากทางอื่นก็เป็นไปได้นะคะแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องของจากการงานอาจจะเป็นมีความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือ อาจจะได้อะไรมาแบบโดยที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดก็เป็นไปได้จากทางอื่นนะคะลาภผลก็ยังคงมีมาก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษได้อดทนนิดนึงให้พ้นจังหวะของช่วงที่ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ได้ย้ายออกจากราศีสิงห์ไม่เล็งกับดาวพระเสาร์ก่อนนะคะและก็ให้ดาวพระเสาร์ได้เดินหน้าเป็นปกติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปการงานก็จะเริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วก็เริ่มเดินปกติแล้วก็จะเจริญก้าวหน้าแล้วก็จะมีลาภผลตามมานะคะสู้ๆนะคะชาวลัคนาราศีเมษ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะคะดาวพระพุธนั้นก็เป็นภพกระดุมพระการเงินแล้วก็เป็นภพปุตตะการริเริ่มอะไรใหม่ๆการลงทุนใหม่การพบรักใหม่กระดุมพระการเงินรายได้เข้าสู่ราศีสิงห์ในภพพันธุนั้นนะคะ และดาวพระพุธนั้นจะสถิตอยู่ในราศีสิงห์เป็นเวลายาวนานนะคะในช่วงจังหวะนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเพราะดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่ เดินวิปริตมากเลยในช่วงจังหวะของนี้นะคะช่วงจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนดาวพระพุธจะมีการมนการพักการเสิร์ชนะคะซึ่งจะเริ่มมนตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมถึงวันที่ สิบ สิงหาคมและก็จะพักตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมถึง สามสิบ สิงหาคมและจะเริ่มเดินปกติและก็จะเริ่มเสิร์ชอีกครั้งหนึ่งในช่วงจังหวะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระพุธก็จะอยู่ยาวนานในราศีสิงห์มีการเดินวิปริตเพราะฉะนั้นจะทำให้เรื่องของการที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเรื่องเกี่ยวกับ การลงทุนอะไรใหม่ๆในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือเกี่ยวกับครอบครัวหรือเกี่ยวกับการที่อาจจะพบรักใหม่นะคะช่วงจังหวะนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าดาวเดินไม่ค่อยปกติแล้วอีกอย่างหนึ่งมาอยู่ในราศีสิงห์มาอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารแล้วก็ดาวพระศุกร์ซึ่งย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะฉะนั้นจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ ที่ไม่ลงตัวในเรื่องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการขัดแย้งเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างในเรื่องของการเงินอาจจะไม่คล่องตัวในเรื่องของการที่ ลาภผลผลประโยชน์หรือเรื่องของการงานนั้นก็อาจจะไม่ค่อยเป็นไปตามที่ปรารถนาที่ตั้งใจไว้เพราะว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ ก็เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันนะคะจนถึงสามสิบเอ็ดที่เดือนจังหวะนี้นะคะที่ว่าดาวมันเล็งกันอยู่กับดาวพระเสาร์รอให้แต่ว่าดาวพระเสาร์ นั้นก็กำลังเดินพักอยู่นะคะพักหมายถึงว่าถอยหลังถอยหลังใน เรือนของราศีกุมกัมมะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานนั้นก็ไม่ค่อยมีนะคะในช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นการอะไรที่ถอยหลังอาจจะกลับไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเก่าๆหรืออาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เริ่มอะไรใหม่ที่ในเรื่องของการงานการงานไม่ค่อยจะเดินหน้าสักเท่าไหร่ ช่วงจังหวะนี้ก็ต้องอดทนนิดนึงเพราะว่าดาวพระพุธก็เดินไม่ค่อยปกติ วิปริตมนมั่งหยุดนิ่งอยู่กับที่มั่งถอยหลังมั่งเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานในเรื่องของ เรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการพบรักใหม่การเริ่มต้นในเรื่องของความรักความรักใหม่ๆก็อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะคะขอให้ทนไปนิดหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามก็ยังดีกว่า ลัคนาราศีอื่นที่มีปัญหามากกว่าลัคนาราศีพฤษภนะคะอย่างไรก็ตามก็ยังมีการ อาจจะได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์จากเรื่องของงานออนไลน์หรือจากมรดกหรือจากความเสียหายก็ได้เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นยังคงอยู่ในภพราศีเมษในภพวินาศนะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นลาภะและก็ เป็นโชคลาภนะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชคในราศีเมษในเรือนวินาศนะอาจจะได้รับผลมาจากความเสียหายจากอุบัติเหตุจากเรื่องของการที่ เป็นประกันวินาศนะประกันภัยประกันวินาศประกันอุบัติเหตุประกัน เรื่องของประกันชีวิตเรื่องของมรดกอะไรพวกนี้นะคะหรืออาจจะเสี่ยงจากเรื่องของความเสียหายหมายความว่าถ้าพบเจอเรื่องของการที่มีรถชนกันต่อหน้าต่อตาก็อาจจะเอาเลขนั้นมาเสี่ยงโชคอาจจะได้รับผลจากตรงนั้นก็เป็นไปได้นะคะหรือจาก การทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของออนไลน์เพราะว่าตอนนี้ดาวมฤตยูก็ได้เข้าทับตัวทับตนชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นเวลาเจ็ดปีเต็มตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้วนะคะซึ่งดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่เกี่ยวกับนวัตกรรมเพราะฉะนั้นก็ถ้าทำเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารในโลกโซเชียลในโลกของออนไลน์ก็จะนำพาลาภผลมาดาวพฤหัสบดีเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมรณะมรณะก็เป็นเรื่องของออนไลน์เรื่องของมรดกเรื่องของการเดินทางเรื่องของชิ้นงานที่เป็นเคสเคสเป็นชิ้นงานแบบจบเป็นวันๆเป็นเรื่องๆก็จะนำพาสู่ลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงจังหวะนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคก็อาจจะได้มาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขวนขวายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับลัคนาราศีมิถุนนั้นหรือเมถุน ดาวพระพุธเป็นตัวตนตนุลักษ์และก็เป็นภพเรือนพันธุนะคะพันธุมาถึงทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์หรือครอบครัว ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพสัตว์ช้าการติดต่อสื่อสารการพูดจาเจรจาการเข้าสังคมการพบปะกับพี่น้องเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารในเรื่องของโซเชียลมีเดียการเดินทางระยะใกล้นะคะมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวอังคารและก็ดาวพระศุกร์ซึ่ง อยู่ในราศีสิงห์มาแล้วตั้งแต่สามสิบมิถุนายนจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ ซึ่งดาวสามกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันก็การส่งเสริมให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นความเป็นปึกเป็นแผ่นนะคะแต่ดาวสามกับดาวเจ็ดซึ่งได้เล็งกันอยู่ในช่วงจังหวะนี้นะคะเพราะว่า ดาวเจ็ดนั้นก็คือดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนราศีกุมในภพสุภะเล็งกันอยู่เป็นคู่ศัตรูแล้วก็ดาวพระศุกร์นั้นก็เล็งกับดาวพระเสาร์เช่นกันก็เป็นคู่เสี้ยนศัตรูด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งดาวพระพุธในช่วงจังหวะนี้ก็อยู่ในราศีสิงห์เป็นเวลายาวนานถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนแล้วก็เดินไม่ปกติด้วยนะคะเดินวิปริตด้วยมีการเดินมนเดินพักแล้วก็เดินเสิร์ชด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นอาจจะมีเรื่องของการที่ มีความไม่ค่อยแน่นอนในเรื่องของ การงานการเงินในเรื่องของ ครอบครัวในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะในเรื่องของธุรกิจการติดต่อสื่อสารในเรื่องของ การที่เกี่ยวกับ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆการพบรักใหม่การลงทุนใหม่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างอาจจะมีปัญหาบ้างอาจจะมีเรื่องของการที่ไม่ก้าวหน้าในเรื่องของ การลงทุนใหม่ๆการ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของ การที่ติดต่อสื่อสารหรือการขัดแย้งกับพี่น้องเพื่อนฝูง เกี่ยวกับเรื่องของการพูดจาเจรจาคอมเมนต์ในโลกของโซเชียลมีเดียก็ได้ด้วยนะคะหรือเรื่องของความรักสำหรับคนที่เพิ่งพบรักใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เล็งกันอยู่เป็นคู่เสี้ยนศัตรูในเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นลักษณะของความที่ไม่ค่อยลงตัวนะคะแต่อย่างไรก็ตามดาว พระพุธซึ่งเป็นตัวตนตนุรักษ์และก็เป็นพันธุนั้นก็มาอยู่ในราศีสิงห์ ก็เดินมนตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมถึงวันที่สิบ สิงหาคมนะคะมนหมายความว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆไม่ค่อยเคลื่อนไหว ในเรื่องของตัวตนแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวนั้นก็เป็นอะไรที่นิ่งๆไม่ค่อยเคลื่อนที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวไม่ค่อยมีความเข้มแข็งในตนเองเป็นคนที่อาจจะมีความเบื่อหน่ายอยากอยู่ในโลกส่วนตัว ในโสด safe zone อะไรพวกนี้นะคะ ส่วนเรื่องพอช่วงจังหวะวันที่สิบเอ็ดสิงหาถึงสามสิบสิงหานั้นดาวพระพุธก็พักพักหมายถึงว่าถอยหลังเมื่อดาวถอยหลังทำให้ดาวอ่อนน้อยด้อยพลังอ่อนกำลัง ดาวพระพุธตัวตนแล้วก็พันธุนั้นก็ทำให้มีความที่อาจจะมีความเบื่อหน่ายมีความที่ท้อแท้มีความที่ไม่ค่อยจะเข้มแข็งในตัวเองสักเท่าไหร่ในเรื่องของครอบครัวก็ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่มีการที่อาจจะมีเรื่องการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ในการพูดจาเจรจาก็การพบปะกับสังคมก็ไม่ค่อยจะมีการ ไปท่องเที่ยวกันสักเท่าไหร่ไม่ค่อยพบปะกันสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้ส่วนเรื่องของความสุขก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าดาวพระเสาร์ ก็ไปอยู่ในราศี กุมในภพสุภะความสุขก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของตัวเองนะคะแล้วเดี๋ยวพอช่วงจังหวะหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนไปแล้วดาวพระพุธก็จะเริ่มเดินเสิร์ชแล้วเมื่อตอนนั้นดาวพระพุธจะกลับมาเดินเร็วแล้วตัวตนก็จะกลับมาแบบ รีบเร่งในเรื่องของการทำงานทำการในเรื่องของ สร้างผลงานอะไรก็ตามแต่สร้างรายได้กับครอบครัวแต่อย่างน้อยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะนี้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพกรรมะและก็ปัตตนิคู่ครองคนรักยังคงเดินปกติอยู่นะคะแล้วก็อยู่ในเรือนลาภะด้วยนะคะเป็นตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นการงานและก็คู่ครองก็ยังคงมีมาแบบให้ลาภผลกับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะอาจจะได้มาแบบง่ายๆสบายๆแบบราชาโชคนั่นเองนะคะราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครอบครัว ไม่ค่อยมีความสุขแต่ คนที่อาจจะพบรักใหม่อาจจะได้พบเจอคู่ครองคนรัก มาแบบง่ายๆมาแบบโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวและเป็นคนร่ำรวยด้วยนะคะมีคนใจใหญ่ใจเติบใจโตสายเปย์ก็ได้นะคะอาจจะเป็นกรรมเก่ามาจากการงานก็ได้อาจจะพบเจอในช่วงจังหวะในปีนี้นะคะในช่วงที่ดาวยังคงเดินปกติอยู่แต่รู้สึกว่าดาวพฤหัสบดีนั้นจะเริ่มเดินพักตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะคะในช่วงนั้นแต่ช่วงจังหวะนี้ก็ยังคงเดินปกติเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้การงานและก็คู่ครองคนรักก็เป็นอะไรที่ให้ เรื่องลาภผลผลประโยชน์เรื่องของความรักที่อาจจะมาแบบ ง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขวนขวายนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีกำลังใจและก็พยายามที่จะ กระตุ้นตัวเองให้มีความพยายาม ให้มีความเข้มแข็งทำงานทำการขยันหมั่นเพียรเดี๋ยวโชคลาภมันก็จะตามมา ขอให้อย่าไปคาดหวังแต่มันจะมาแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องไปหวังนะคะก็ขอให้ทุกลัคนาราศีทั้งสามมีแต่ความสุขความสดใสมีความมั่นใจมีความพยายามมีความเข้มแข็งและมีความอดทนในที่สุดมันก็จะส่งผลให้ทุกลัคนาราศีผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงและก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะมีความสุขเกิดขึ้นสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ